ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีหุ้นตัวหนึ่งที่สร้างความคึกคักอย่างมากในตลาดหุ้นไทย ด้วยการที่นักวิเคราะห์หลายแห่งพร้อมใจกันอัปเกรดคำแนะนำหลังจากการปลดล็อกประเด็นกดดันสำคัญได้อย่างสำเร็จ ซึ่งนั่นทำให้มีโอกาสสูงที่กำไรจะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นบมจ.ท่าอากาศยานไทยหรือ AOT ค่ะ รายการ Stock Watch Consensus 2 หุ้นร้อน ช้อนหุ้นเด็ดวันนี้จะชวนมาเจาะลึก AOT ผู้บริหารสนามบินในประเทศไทย โดยมีท่าอากาศยานในความรับผิดชอบ 6 แห่ง โดยรายได้หลักมาจาก 2 ส่วน คือรายได้ด้านการบินและรายได้ที่ไม่ใช่ด้านการบิน ซึ่งนักวิเคราะห์ให้คำแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายสูงสุดที่ 56 บาทต่อหุ้นค่ะเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นจากนักวิเคราะห์คนแรกนะคะ คุณวัชรุฒน์ วัชรวงศ์สิทธิ์ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.ฟินันเซียไซรัส ซึ่งมองว่า AOT เข้าสู่การเติบโตอีกยุคหนึ่ง หลังมีการอนุมัติปรับขึ้นค่าบริการผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ หรือ PSC เป็น 1,120 บาทต่อคน จากเดิม 730 บาทต่อคน ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดมากการปรับขึ้น PSC นี้ส่งผลให้ AOT มีโอกาสเติบโตของผลประกอบการแบบก้าวกระโดด ทั้งในเชิงของรายได้และอัตรากำไร และยังช่วยลดผลกระทบจากการปรับแก้ไขสัญญา Duty Free กับ King Power ซึ่งบล.ฟินันเซียคาดการณ์ว่ากำไรปกติในปี 69 จะเติบโต 22% Year on Year และจะเร่งขึ้นเป็น 34% ในปี 70 จากการรับรู้ค่า PSC ใหม่เต็มปีโดยคาดว่ากำไรปี 70 จะทะลุระดับก่อนโควิด และทำนิวไฮใหม่ได้ ซึ่งเป็นแนวโน้มการเติบโตระยะยาวที่น่าสนใจ จึงปรับเพิ่มราคาเป้าหมายขึ้นจาก 29 บาท 75 สตางค์ เป็น 53 บาท 75 สตางค์ค่ะ ด้านบล.บัวหลวงมองว่ากำไรระยะกลางของ AOT แข็งแกร่งขึ้นมาก โดยปรับเพิ่มประมาณการกำไรถึง 12% ในปี 69 และ 14% ในปี 70 หนุนจาก 2 ปัจจัยบวกคือการเจรจาเงื่อนไขใหม่กับ King Power Duty Free และการปรับขึ้น PSC ที่สูงเกินคาด โดยเฉพาะ PSC ที่สูงขึ้นไม่เพียงแต่เพิ่มอัพไซด์ต่อกำไรในปี 70 เท่านั้น แต่ยังช่วยให้ AOT สร้างรายได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้โครงสร้างพื้นฐานขยายครบถ้วนก่อน ซึ่งช่วยรักษาความสามารถในการทำกำไรแม้อยู่ในช่วงใช้งบลงทุนหนักนอกจากนี้ยังมองว่าอุปสงค์นักท่องเที่ยวจีนที่มีแนวโน้มกลับมาเที่ยวไทยมากขึ้น จากข่าวล่าสุดนักท่องเที่ยวจีนยกเลิกทริปไปญี่ปุ่นกว่า 30% ซึ่งเป็นอัพไซด์เพิ่มเติมต่อการฟื้นตัวของผู้โดยสาร โดยบล.บัวหลวงได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายขึ้นจาก 47 บาทเป็น 56 บาทค่ะด้านบล.เมย์แบงก์ระบุว่า AOT ได้รับอานิสงส์อย่างชัดเจนจากทั้งโครงสร้าง Minimum Guarantee ใหม่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ จะมีการปรับเพิ่ม 5% ต่อปีตลอดอายุสัญญา และการปรับเพิ่ม PSC ที่สูงกว่าที่คาดการไว้ โดยอัตราใหม่ที่ 120 บาท สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของการดำเนินงาน และการลงทุนขยายสนามบินในช่วง 5 ปีข้างหน้า ซึ่งคาดว่ากำไรหลักในปี 69 จะอยู่ที่ 21,078 ล้านบาท และ 28,404 ล้านบาทในปี 70 เติบโต 21% และ 35% ตามลำดับ โดยมองว่ายังมีupside เพิ่มเติมจากการเก็บ PSC ผู้โดยสารประเภท Transit และ Transfer และรายได้สัมปทานที่สูงขึ้นจากผู้ให้บริการภาคพื้นและ cargo จึงปรับราคาเป้าหมายจาก 49 บาทขึ้นเป็น 56 บาท และยังคงคำแนะนำซื้อค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของนักวิเคราะห์ที่แนะนำซื้อหุ้น AOT นะคะ แล้ว EP หน้าเราจะพาไปส่องหุ้นตัวเด็ดตัวไหนอย่าลืมติดตามกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ